ร้านดอกไม้ปากคลองตลาด แถวย่านปากคลองตลาดนะครับ แล้วเรามาดูหมา หมาร้านดอกไม้ นี่ครับ ชอบเลย อยากจะติดรถไปส่งของด้วย ตัวนี้เจ้า ชูชินะครับ ชูชินี่พันธุ์ชิสุ ตัวนี้อายุสิบ สิบสามขวบแล้วนะ มีลูก ผ่านการมีลูกมาสองคอกแล้ว เสียท่าเด็กหนุ่ม เคยมีลูกกับพ่อบีเกิลนะ ให้เป็นเพื่อนเล่นกัน <laughs> เสียท่ากับเจ้าบีเกิลลูกออกมาก็สวยนะ ในคลิปในช่องมีให้ชม นี่เจ้าปลาทู เจ้าปลาทูนี่เป็นหมาที่เก็บมาเลี้ยงนะ เก็บมาเลี้ยงเอ่อ เอาบุญ ตอนแรกๆก็มาผอมโซ มีคนมาปล่อยทิ้งว่าเดินเลาะริมคลองอยู่หลาย หลายวันนะอด หมัดเต็มตัวเลย เนี่ย นี่เตรียมเตรียมจะไปส่งของด้วย จะติดรถชอบ นี่ย่านปากคลองตลาดนะ ตอนนี้ก็จะ อีกสักพักนึงก็เคอร์ฟิวแล้วนะ ยังอยู่ในช่วงล็อคดาวน์พื้นที่ สีแดงแดงเข้มอยู่นะ ในกรุงเทพนี้ตอนนี้ยังสีแดงเข้มยังไม่ ยังไม่ คลายล็อกหมดนะครับ ยัง ติดเคอร์ฟิวช่วงสามทุ่มอยู่ ชูชิ จะจะไปด้วยเหรอ ชูชิจะไปด้วยเหรอ เดี๋ยวจะมีคนไปส่งของก็ คนมารับของส่งของก็จะชอบ ชอบติดรถด้วย ถ้ามอเตอร์ไซค์ที่ชอบเลยชอบกระโดดขึ้นเลย เป็นหมาที่ฉลาดนะ เจ้าปลาทูนี่เป็นหมาฉลาด อายุตอนนี้ที่มาอยู่กับ เรานี่ตอนนี้ก็ขวบฝ่า ตอนมาใหม่ๆสีจะจืดนะ ตอนนี้สีเริ่มเข้มแล้ว จะไม่โตแล้วจะโตแค่นี้แล้ว ตัวเขาจะโตแค่นี้แล้ว รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์ เห็นเขาบอกว่าพันธุ์แจ็คนะ แจ็คก็คงจะเป็นลูกผสมอะ ให้ชมบรรยากาศ กลางปากคลองตลาดนะ ช่วงนี้ก็ เนี่ยครับ รถก็รีบรีบกันแล้วครับ รีบ รีบทำเวลากลับบ้าน เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะเงียบเลยนะครับ นี่ดู บนถนนจักรเพชรนะครับ ปากคลองตลาด ช่วงก่อนเคอร์ฟิว ตอนนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ คุมเข้มอยู่นะครับ ในกรุงเทพมหานครก็เป็นพื้นที่สีแดงเข้มอยู่ บรรยากาศเริ่มเงียบแล้วครับ เจ้าซูชิเฝ้า รอรถมารับของจะไปด้วย นะครับ เงียบๆแล้วนะครับตอนนี้ เจ้าปลาทูเข้าตะกร้าแล้ว ตอนนี้เข้าตะกร้าแล้วจะ จะสามทุ่มเราจะนอนแล้ว ในตะกร้าเขาจะหวงมากเลยนะ ตะกร้านอน เนี่ยเวลานอนก็จะปิดอย่างเงี้ย <laughs> ปลาทูจะนอนแล้วเหรอ ซูชิไม่นอนเหรอ ไม่เข้าไปนอนเหรอ ปลาทูนอนแล้วนะ ชิไม่นอนเหรอ บรรยากาศตอนนี้ก็เงียบๆแล้วล่ะ จากตรงนี้ก็ที่รถวิ่งมาจากสะพานพุทธนะครับ ทางด้านโน้นก็เป็นสะพานพุทธ ซ้ายมือก็โรงเรียนสวนกุหลาบ นี่ครับจะเงียบๆแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักมันก็ หมดแล้วครับรถ นี่ด้านนี้วิ่งไปโน่นก็จะข้ามตรงสะพานเจริญเจริญรัชนะครับ ตรงโรงเรียนราชินี ข้ามสะพานไปโน่นก็จะเป็น สน.พระราชวังนะครับ โรงเรียนราชบวัดราชบพิธ สถานีรถรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีสนามชัยนะครับ ตอนนี้รถก็จะรีบรีบ รีบเร่งนะครับทำเวลา เดี๋ยวก็จะ เคอร์ฟิว ครับให้ชมกันครับ ชมบรรยากาศกับช่วง ก่อนเคอร์ฟิวนะครับ ก็ ขอให้ ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้แข็งแรง เดี๋ยวเราก็จะผ่านไปด้วยกันนะครับ อดทนอีกนิดนึงครับ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชม ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องสม A 2 M ครับ ร้อยชม หมาน่ารักน่ารักคลายเครียดนะครับ สวัสดีครับ